สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ โดยเฉพาะช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยนะคะ คือเรื่องใบอ้อยที่ปกติเราอาจจะมองว่าเป็นแค่ของเหลือทิ้ง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นพลังงานชีวมวลได้ ทั้งแบบอัดเม็ด แล้วก็อัดก้อนเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยน ของที่ดูเหมือนไม่มีค่าให้กลายเป็นพลังงานทางเลือกที่สำคัญได้เลย
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ อ้างอิงจากบทความวิชาการชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าใบอ้อยอัดเม็ดและอัดก้อน ขยะเกษตรสู่พลังงานชีวมวล อยู่ในวารสาร Academic Focus ฉบับเดือนมิถุนายน 2568 นี้เองค่ะ
อ๋อ ครับผม
คนเขียนคือคุณณิชชาบูรณสิงห์ท่านเป็นวิทยากรเชี่ยวชาญจากกลุ่มงานบริการวิชาการ 3 สำนักวิชาการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
คือปัญหามันเริ่มจากประเทศไทยเราปลูกอ้อยเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วพอตัดอ้อยไปแล้วเนี่ย ใบอ้อยมันเหลือเยอะมากจริง
ใช่ครับ ปริมาณมหาศาลเลย
ๆ แล้ววิธีที่ง่ายที่สุดที่หลาย ๆ คนยังทำกันอยู่ ก็คือเผาทิ้งไปเลย
ซึ่งก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมา ทั้งเรื่องฝุ่น PM 2.5 ที่เราเรียกกันว่าหิมะดำนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ และยังกระทบเรื่องโลกร้อนอีก วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าไอ้การเปลี่ยนใบอ้อยเป็นพลังงานเนี่ยมันทำได้จริงไหม แล้วทำยังไงกันบ้าง งั้นเริ่มที่สาเหตุก่อนเลยไหมคะทำไมถึงยังเผากันอยู่ ทั้งที่ก็รู้ว่าผลเสียมันเยอะ
ครับ หลักๆก็คงเป็นเรื่องความสะดวกแล้วก็ต้นทุน
ต้นทุน
ครับ เรื่องค่าแรงงานเก็บใบอ้อยมันก็สูง ขาดแคลนแรงงานด้วย บางทีเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมมันก็ยังไม่มี หรือยังไม่แพร่หลายพอครับ
อืม เข้าใจได้ค่ะ แต่ผลเสียมันก็หนักหนาจริง ๆ นะคะ ทั้งฝุ่นควันเถ้า PM 2.5
กระทบสุขภาพโดยตรงเลยครับ ทั้งทางเดินหายใจ โรคหัวใจ บางทีก็เสี่ยงมะเร็งได้อีก
เดือดร้อนกันไปหมดเลย
ใช่ครับ ซึ่งภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ อย่างช่วงต้นปี 68 ที่ผ่านมาก็มีข้อสั่งการจากท่านนายกเลย
ค่ะค่ะ
ให้กระทรวงต่างๆ เอากฎหมายมาบังคับใช้จริงจังขึ้น เช่นเรื่องงดรับซื้ออ้อยไฟไหม้ หรือมาตรการด้านสาธารณสุขต่าง
มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ๆ มีครับ ทั้งพรบการสาธารณสุข เรื่องเหตุรำคาญจากการเผา หรือแม้แต่ประมวลกฎหมายอาญาเลยครับ มาตรา 220 เรื่องทำให้เกิดเพลิงไหม้
ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องใบอ้อย อยากให้ช่วยอธิบายคำว่าชีวมวลให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น
ได้ครับ ชีวมวลหรือไบโอแมสเนี่ย จริง ๆ ก็คือสารอินทรีย์จากพืช จากสัตว์ หรือของเหลือจากการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตรพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
ข้อดีคือมันเป็นพลังงานหมุนเวียน ปลูกใหม่ได้ ลดก๊าซเรือนกระจกทางอ้อม แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจท้องถิ่น ลดขยะได้ด้วย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ
แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ อย่างเรื่องฤดูกาล แหล่งวัตถุดิบมันกระจายตัว คุณภาพอาจจะไม่แน่นอนเท่าพวกน้ำมันถ่านหิน แล้วก็เทคโนโลยีแปรรูปก็อาจจะต้องลงทุนสูงนิดนึงช่วงแรก
ซึ่งใบอ้อยมี่ก็เป็นตัวอย่างชัดเลยของชีวมวลที่ว่ามาใช่ไหมคะ มันเยอะแต่เบาฟู
ถูกต้องครับ เรียกว่าเป็นชีวมวลเบาเลย คือขนส่งลำบากมากถ้าไม่แปรรูปก่อน ขนไปก็ไม่คุ้มค่าขนส่ง
ชีวมวลอัดก้อน
ครับผม การอัดเม็ด pellets กับอัดก้อน briquettes นี่แหละคือทางออก
มันช่วยแก้ปัญหาความฟูยังไงคะ
คือกระบวนการมันจะมีการย่อย ลดความชื้น แล้วก็อัดด้วยแรงดันสูงครับทำให้มันแน่นขึ้นมาก ความหนาแน่นสูงขึ้นเยอะ
อ๋อ พอแน่นขึ้น
ครับ ก็ขนส่งง่ายขึ้นมาก เก็บได้นานขึ้น ความชื้นน้อยลง ค่าความร้อนก็สูงขึ้น เอาไปใช้แทนเชื้อเพลิงฟอสซิลได้หลายๆเลย
ใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
โอ้โห ได้หลายอย่างครับ ตั้งแต่ให้ความร้อนในโรงงานอุตสาหกรรม หรืออาจจะใช้ในบ้านเรือนบางพื้นที่ หรือแม้กระทั่งเอาไปผลิตไฟฟ้าเลยครับ
ว้าว จากขยะกลายเป็นเชื้อเพลิงคุณภาพสูงไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับเรื่องนี้ในไทยอย่างจริงจังด้วยนะครับ
อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
ที่เด่นๆเลยก็มีศูนย์เชื้อเพลิงและพลังงานจากชีวมวลของจุฬาที่สระบุรีครับ เขาวิจัยเรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่แปรรูปชีวมวลเบา อย่างใบอ้อย ฟางข้าว จนพัฒนามาเป็นการอัดก้อน ซึ่งพบว่าการอัดก้อนเนี่ยเพิ่มความหนาแน่นได้ดีมาก ลดต้นทุนขนส่งได้เยอะเลย เก็บก็ง่าย แถมต่อยอดทำไบโอชา ปรับปรุงดินได้อีก
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ งานวิจัยนี้ก็ได้ทุนสนับสนุนจากบพข แล้วก็สกวเดิมด้วย แล้วก็มีที่มจพ หรือพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็มีโครงการที่ชลบุรีเหมือนกัน เน้นเอาใบอ้อยมาทำเชื้อเพลิงอัดเม็ด เชื่อมโยงกับการลด PM 2.5 ด้วย
แล้วในภาคเอกชนมีใครเริ่มเอาไปใช้จริงจังหรือยังคะ
มีแล้วครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างบริษัททรัพย์ถาวรไบโอแมสที่เพชรบูรณ์
อ๋อค่ะ
กลุ่มชาวไร่อ้อยที่นั่น เขาเจอปัญหาขนส่งใบอ้อยไม่คุ้มทุนนี่แหละครับ เลยไปปรึกษาวว แล้วก็เอาผลงานวิจัยของจุฬามาต่อยอด จนกลายเป็นผู้ผลิตใบอ้อยอัดเม็ด อัดก้อน เชิงพาณิชย์รายแรกๆเลย ร่วมกับบมจ TMC อุตสาหกรรม พัฒนาเครื่องจักรที่เหมาะสมด้วย
ดีจังเลยค่ะ มีทั้งงานวิจัย มีทั้งเอกชนเริ่มทำจริงแล้ว แล้วนโยบายภาครัฐโดยรวมล่ะคะ สนับสนุนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถือว่าสอดคล้องกันดีครับ เรื่องพลังงานทางเลือก พลังงานชีวมวลเนี่ยอยู่ในแผนระดับชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
ทั้งในรัฐธรรมนูญปี 60 ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ก็พูดถึงการเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทน การสร้างมูลค่าเพิ่มให้ภาคเกษตร การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าหรือ PDP ก็มีการระบุเป้าหมายการรับซื้อไฟฟ้าจากชีวมวลไว้อย่างชัดเจนครับ
อื ฟังดูแล้วมีแนวโน้มที่ดีนะคะ
ใช่ครับ สรุปได้ว่าการแปรรูปใบอ้อยเป็นเชื้อเพลิงอัดเม็ด อัดก้อนเนี่ยเป็นทางออกที่มีศักยภาพสูงมากจริง ๆ ครับ มันช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลย ทั้งลดมลพิษ เปลี่ยนขยะเป็นพลังงาน สร้างรายได้ให้เกษตรกร
แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่ว่าง
ก็มีครับ อย่างเรื่องการสร้างความร่วมมือกับเกษตรกรให้กว้างขวาง ต้นทุนเทคโนโลยีเริ่มต้น แล้วก็การบริหารจัดการวัตถุดิบให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ฟังแล้วก็ชวนคิดเหมือนกันว่า ถ้าเทคโนโลยีชีวมวลจากใบอ้อยมันไปได้ไกลกว่านี้แพร่หลายกว่านี้จริง ๆ นอกจากเรื่องพลังงานแล้วเนี่ย มันอาจจะพลิกโฉมเศรษฐกิจชุมชน หรือวิถีชีวิตเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยไปได้เลยไหมคะ แบบว่าเกิดเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในระดับชุมชนขึ้นมาได้เลยหรือเปล่า
เป็นไปได้ครับ เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อยอดมากๆครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาฝากกันก็ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะได้เห็นภาพรวมและประโยชน์ของเรื่องนี้นะคะ และขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ สามารถติดตามผลงานอื่น ๆ ที่น่าสนใจของสำนักวิชาการ ได้ทาง Facebook Fanpage ชื่อสำนักวิชาการนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ